สวัสดีครับ ผม IamPJ เดี๋ยววันนี้ผมเพิ่งได้กางเกงการ์ดมาครับ ไปดูกันเลย มา นี่ครับก็จะเป็นสนับเข่า ซี อี Level สอง ของเจ้ากางเกงการ์ดตัวนี้จะเป็นลายพรางนะครับ ลายพรางทหารสีดำ พรางสีดำก็จะมีสนับ สี่จุดด้านซ้ายตรง สะโพกหนึ่งจุดหัวเข่าด้านซ้ายหนึ่งจุดหัวเข่าด้านขวาหนึ่งจุด แล้วก็สะโพกด้านขวาอีกหนึ่งจุด ในส่วนของเจ้าตัวสนับนะครับ ถอดออกมาก็จะรูดซิปด้านซ้ายก็เป็นอย่างนี้ครับ ด้านขวาถอดออกมา ก็เป็นอย่างนี้ครับ texture ด้านหน้าก็จะเป็นการ์ด ซี อี แบบนี้ครับ เป็น ซี อี level สอง นุ่มๆ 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 แข็งแต่ว่านุ่ม เอ๊ยยังไง ก็คือมันรับแรงกระแทกได้ครับ ใส่ก็จะไม่อึดอัดรำคาญเนี่ย เป็นแบบนี้ ซี อี level สอง นุ่มๆ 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 texture นี่นุ่มเลยครับ นุ่ม นุ่มคล้ายๆซิลิโคน แต่ว่ากระแทกได้เนี่ย น่าจะนุ่ม ดึงออกมา ส่วน ด้านข้างนี้ แบบนี้ ด้านขวาเนี่ยครับ เป็น C level สองเหมือนกัน ก็ด้านซ้าย นี่ครับ โอเค ส่วนวิธีใส่ครับ อ่า รูดซิป แล้วก็ใส่เข้าไป ก็จะพอดีหัวเข่านะครับ ไม่เคลื่อน ซ้ายก็เหมือนกัน ด้านแหลมลงครับ อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดู ให้ดูด้านข้าง ด้านหลัง ข้างซ้าย ก็จะเกินมาไม่มากครับเนี่ยครับ เจ้าไปเลย แล้วก็กันเข่าเราเนี่ย เวลาเราล้มนะ ตุ้ง ไม่เจ็บครับ พอดีเข่า นี่ครับ นุ่ม แบบนี้ครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่สนับเข่าแบบ ใส่รัด เวลาใส่สายรัดนานๆ เวลาไปออกทริปแล้วมันรัดนะครับ มัน ทำให้อึดอัด บางคนแพ้อย่างผมนะครับ จะเป็นผื่นแดงคันเลย ใส่ทั้งวันครับ แต่เนี้ยจะสบาย อิสระ ก็จะดูเหมือน ไม่ใส่ครับจะนูนมาหน่อยเดียว ไป นี่ครับ ซี อี Level สอง ได้มาพร้อมกางเกงการ์ดไปครับ เดี๋ยวเราไปลองกางเกงการ์ดตัวใหม่กัน ใส่ขี่ล้อเดียว ไปเลย
Don't you know? Don't you know? It is getting oh, it is getting hard, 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 hard. I need se- I need secrets to be a secrets to be a part, a part of me, me. I need hard. Two, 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 two. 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 Don't you, don't you know? It is getting low. It is getting hard, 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 hard. I need se- I need secrets to be a secrets to be a part, a part.
มาครับสรุปหลังจากออกไปขี่มาช่วงเวลาบ่ายสองโมงแดดร้อนๆประมาณ สี่สิบ องศา ก็ใช้ได้ครับ พอขี่ไปสักพักเนี่ยเหงื่อเริ่มออกที่ต้นขา ลมเย็นๆเนี่ยสามารถผ่านทะลุเนื้อผ้านะครับ ผ้าโปร่งลมผ่านเข้ามาเย็นเลยครับ หรือว่าเย็นสบายใส่ก็ไม่อึดอัดครับพอเหงื่อออกลมเข้าเย็นเย็นยันไข่เลยว่างั้นก็ได้ครับ ก็สรุปว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ร้านไว้ให้ครับ เป็นของแบรนด์คนไทยครับ เอ จี Shield ผมซื้อมาทั้งชุดครับ ทั้งเสื้อกาดแล้วก็กางเกงกาด แต่ตัวนี้ไปลองใส่แค่กางเกงกาดก่อน มาเสื้อกาดมันตัวใหญ่ครับ ร้อนแน่ๆ เลยใส่แค่กางเกงอย่างเดียวก่อน สนใจเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปครับ ทั้งเพจของร้านนี้แล้วก็ลิงก์ใน LAZADA ไปแล้วครับ ถ้ายังไงก็ขอบคุณที่ดูครับ นะครับ บาย